ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด หนิงหงจอต่อให้เจ้าซื่อตรงเป็นสุภาพบุรุษแค่ไหนอย่างไรก็ต้องตกอยู่ในกำมือของข้าวันนี้ข้าจะล้างแค้นเรื่องที่เจ้าบังอาจไล่ตะเพิดข้าเมื่อครั้งก่อน คุณหนูคนนั้นเข้ามาในห้องหลังจากยืนยันได้ว่าคนที่กำลังนอนอยู่บนเตียงถูกห่มคลุมด้วยผ้าห่มนั้นเป็นหนิงหงจอจริงๆนางก็เริ่มเปลื้องเสื้อผ้าตัวเองออกอย่างมีความสุข นางเพิ่งจะถอดเสื้อคลุมตัวนอกออกไปได้ครึ่งบ่าเผยเรือนร่างงามเย้ายวนน้อยๆก็ได้ยินเสียงสาวใช้ที่หน้าเรือนมารายงานว่าคุณหนูคนของเราคลาดกับอยู่เหวินเมิ่งเหอกระทั่งจดหมายก็หายไปด้วยเจ้ากะ หมายความว่าอย่างไร จดหมายของเราส่งไปไม่ถึงเช่นนั้นอยู่เหวินเมิ่งเหอก็จะไม่มาที่นี่แล้วคุณหนูเราจะทำอย่างไรกับหนิงหงจอผู้นี้ดีเจ้ากะ คุณหนูคนนั้นหันกลับมามองหนิงหงจออย่างไม่ยินยอมพร้อมใจกัดฟันพูดว่าทำตามแผนเดิม แต่ว่าคุณหนูข้างกายฝั่งอยู่เหวินเมิ่งเหอดูเหมือนจะ ปัง หลังจากปิดประตูคุณหนูคนนั้นก็แค่นเสียงเย็นชาแล้วสารวนถอดเสื้อผ้าออกต่อไปอย่ามาขวางทางเรื่องดีงามของข้าข้าเลี้ยวหงจวงสวยที่สุดในหมู่บ้านบนหุบเขาผู้ชายกี่คนต่อกี่คนต้องก้มลงกราบกรานใต้ชายกระโปรงข้าแทบอดรนทนไม่ไหวพร้อมจะแลกชีวิตตัวเองเพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากข้าข้าไม่เชื่อหรอกว่าหลังจากที่เขาได้ลิ้มรสของข้าแล้วจะยังสนใจนางผู้หญิงผมเหลืองคนนั้นอยู่ สาวใช้ลังเลอึกอักอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายก็ถอยออกไป นางช่างมั่นใจในตัวเองเสียจริงนะอานจือหน้าแดงกำมือกำเป็นหมัดแน่นแทบอดใจไม่ไหวอยากจะลงไปต่อยหน้าเรียกสตินางสักหลายหลายหมัด เจอหลานกดกำปั้นของนางลงไปอย่างเงียบๆกระซิบว่าพี่สาวอย่าได้ร้อนรนไปมีโอกาสให้เจ้าได้ต่อยหน้านางแน่นอน นางเองก็ยังรู้สึกเลยว่าเลี้ยวหงจวงผู้นี้ออกจะมั่นใจในตัวเองเกินไปหน่อยจริงๆคงจะยังไม่เคยเห็นพี่อานจือละสิ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องร้ายอยู่สักหน่อยคุณชายหนิงคนนี้ก็ไม่เคยเห็นพี่อานจือมาก่อนเหมือนกันหากเขาเกิดหลงไหลไปกับแผนสาวงามพลีกายของแม่นี่ขึ้นมาจริงๆเช่นนั้นก็ต้องสมน้ำหน้าเขาแล้วที่ต้องพลาดโอกาสเคียงคู่กับพี่อานจือไป อานจือขมวดคิ้วนิ้วหน้านางไม่เข้าใจเลย ถ้าตอนนี้ไม่รีบลงมือหรือจะต้องรอจนกว่าผู้หญิงหน้าด้านคนนี้จะลงมือก่อนอย่างนั้นหรือ แต่ที่ผ่านมาน้องสาวพูดถูกเสมอนางจึงพยายามระงับความโกรธเฝ้ารอความเปลี่ยนแปลง ความสนใจของเลี้ยวหงจวงอยู่ที่หนิงหงจอเป็นธรรมดาที่นางย่อมไม่ทันสังเกตเห็นสาวน้อยน่ารักทั้งสองที่ซ่อนตัวอยู่ด้านบนอย่างมีเจตนาแฝงเร้น นางรู้ข่าวแล้วว่าอันจือจะไม่มาที่นี่แล้วความเร็วของนางจึงชะลอลงราวกับว่านางกำลังเพลิดเพลินกับขั้นตอนเหล่านี้ที่มันดำเนินไป เสื้อคลุมร่วงลงบนพื้นเสื้อตัวในปิดคลุมตัวอยู่ นางเดินเท้าเปล่าไปที่ข้างโต๊ะแล้วจุดธูปหอมกลิ่นหอมแปลกๆลอยอ้อยอิ่งขึ้นมาแล้วกระจายไปทั่วห้องอย่างรวดเร็ว จากนั้นนางก็ดึงสายรัดเอวออกสูดลมหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งพึมพำอย่างลำพองใจกลิ่นหอมนี้ถ้ารวมเข้ากับยาในร่างกายของเจ้า แม้แต่คนตายก็ยังทนไม่ได้แต่ข้าไม่รีบร้อนรอให้เจ้าเป็นฝ่ายเริ่มจู่โจมเองแล้วกันฮ่าฮ่า นางไม่มีวิธีทำลายฤทธิ์ของเครื่องหอมชนิดนี้ได้ จึงทำได้แค่กังวลใจอยู่ด้านบนต่อไปเท่านั้น เดิมทีนี่เป็นแค่การทดสอบธรรมดาแต่หลังจากที่จุดเครื่องหอมนั่นแล้วมันก็กลายเป็นความยากลำบากระดับขุมนรกขึ้นมาทันที ช่างเธออย่างไรก็ชิงลงมือเลยแล้วกัน เลี่ยวหงจวงที่กำลังนึกกระหยิ่มเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อไม่ทันคาดคิดว่าจู่ๆภาพตรงหน้าจะมืด นอนอยู่บนเตียงแล้วและคนที่ลงมือก็คือหนิงหงเจาะที่สมควรจะนอนอยู่บนเตียงนี้นั่นเอง นางรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งเคลื่อนไหวไปมาผ่านผ้าห่มซึ่งห่มคลุมตัวนางอยู่ทำให้เลือดของนางพุ่งพล่านห้องนี้ทั้งห้องก็มีแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นแปลว่ามันก็ต้องเป็นมือของหนิงหงเจาะแน่แล้วหนิงหลางจะทำเป็นหยอกเย้าไปมาผ่านผ้าห่มไปทำไมกัน ดึงผ้าห่มออกแล้วมาสนุกกันเถอะหน้า นางทั้งแสนยินดีแสนจะมีความสุขก่อนหน้านี้นางเคยยั่วเย้าให้ท่าหนิงหงเจาะสองครั้งแต่เจ้าหนูนี่ไม่เคยแสดงสีหน้าดีๆให้นางเลยสักครั้ง ผลสุดท้ายนี่ไม่ใช่ว่าร้อนรนจนเป็นลิงติดสัตว์เลยหรอกหรือ แต่เพียงไม่นานนางก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติ นางขยับตัวไม่ได้แล้ว เดิมทีในตอนแรกนางรู้สึกว่าร่างกายเริ่มทนไม่ไหวจึงคิดจะขยับตัวแต่กลับพบว่าตนเองขยับไม่ได้แล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการดึงผ้าห่มบนหัวออกเพื่อจะดูหน้าของหนิงหงเจาะเลย นั่นแปลว่าสิ่งที่เคลื่อนไหวไปไปมามาบนตัวนางไม่ใช่มือของหนิงหงเจาะแต่เป็นเชือกนางถูกมัดจนดิ้นไม่หลุดเสียแล้ว เลี่ยวหงจวงตื่นตระหนกขึ้นมาแล้ว นางพยายามดิ้นรนอย่างหนักให้ตัวเองหลุดพ้นหนิงหงเจาะเป็นเจ้าสินะนี่เจ้าทำอะไรนะปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด หนิงหงจะดับเครื่องหอมผลักเปิดหน้าต่างเพื่อระบายกลิ่นหอมประหลาดในเรือนนั้นออกไป ในเวลานี้เลี่ยวหงจวงร้องตะโกนจนคอแหบแห้งไปหมดแล้วร่างกายถูกกลิ่นหอมประหลาด นั้นกระตุ้นเร้าเส้นประสาทจนตื่นตัวแต่ไม่อาจขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้สร้างความทรมานให้นางอย่างต่อเนื่อง ทันใดนั้นตรงหน้าก็พลันมีแสงสว่างสายหนึ่งปรากฏขึ้นหนิงหงเจาะใช้เหล็กดัดหน้าต่างที่เพิ่มมาตัวหนึ่งช่วยดันดันผ้าห่มที่คลุมอยู่บนหัวของนางลงมาให้เล็กน้อยจนพอจะทำให้นางมองเห็นได้แม้จะทุลักทุเลเต็มที คุณหนูหลี่หรือว่าจะเรียกคุณหนูเลี้ยวดีล่ะคุยกันสักหน่อยไหม เลี้ยวหงจงมองดูใบหน้าเย็นชาและหยิ่งผยองพร้อมด้วยเสื้อผ้าเต็มยศไม่มีหลุดลุ่ยของเขา ดูตรงไหนก็ไม่เหมือนคนที่ติดกับดักแม้แต่น้อยก็โกรธจนแทบอดรนทนไม่ไหวอยากฉีกถึงผ้าห่ม ให้มันขาดกระจุยกระจายเป็นชิ้นๆหนิงหงเจาะเจ้าหลอกข้า ก็แค่ใครดีมาข้าก็ดีตอบเท่านั้นเองหนิงหงเจาะพูดด้วยท่าทางสุภาพอย่างยิ่ง เลี้ยวหงจวงคำรามเจ้ารีบปล่อยข้าเดี๋ยวนี้เลยนะหนิงหงเจาะพูดว่ารออีกเดี๋ยวก็จะปล่อยแล้วล่ะ นางโกรธจนแทบควันออกหัวฝืนกัดฟันทนจนนางเริ่มรู้สึกว่าอดทนต่อความรู้สึกไม่สบายกายได้บ้างนิดหน่อยนี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่หนิงหงเจาะพูดอย่างเรียบเฉยว่าก็แค่อยากจะถามว่าคุณหนูเลี้ยวเป็นคนถิ่นไหนเฝ้าวางแผนเล่นงานข้าผู้แซ่หนิงครั้งแล้วครั้งเล่า มันเรื่องอะไรกันแน่ ฤทธิ์ยาที่เล่นงานถึงสมองค่อยๆผสมผสานกับความโกรธแค้นเลี้ยวหงจวงรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเป็นบ้าให้ได้แล้วพูดพลางหอบจนตัวโยนข้ามีใจให้เจ้าอยากแต่งให้เจ้าถึงได้วางแผนตาม ต่อแย่พัวพันเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าเจ้ารีบปล่อยข้าเถอะให้ข้าได้ดูแลปรนนิบัติเจ้าดีไหมนางเด็กผมเหลืองอายุแค่ไม่กี่สิบขวบอยู่เหวินเมิ่งเหอนั่นไม่เหมาะกับเจ้าหรอกไม่ใช่ว่านางมีพ่อที่เป็น อ๋องพิการหรอกหรือ ความเจ็บปวดจากส่วนท้องแล่นปราดขึ้นมาอย่างรุนแรงเสียงของเลี้ยวหงจวงพลันหยุดลงอย่างกระทันหันแต่ฤทธิ์ยาในร่างของนางแรงเกินไป จากเดิมเป็นเสียงร้องเพราะความเจ็บปวดแต่เมื่อมาถึงริมฝีปากก็กลับกลายเป็นเสียงร้องครวญครางแทน ดวงตาของหนิงหงเจาะหนักอึ้งจมดิ่งพูดอย่างเย็นชาว่าคุณหนูเลี้ยวถ้ายังอยากมีลิ้นไว้พูดอยู่ล่ะก็โปรดระวังคำพูดและกริยาของตัวเองให้มากหน่อยล่ะ เลี้ยวหงจวงถูกไอสังหารในดวงตาของเขากดดันจนตกใจกัดริมฝีปากแน่นไม่พูดอะไรออกมาอีก เมื่อครู่นี้ข้าได้ยินคุณหนูเลี้ยวพูดถึงหมู่บ้านในหุบเขาที่แท้คุณหนูเลี้ยวก็เป็นคนจากหมู่บ้านบนหุบเขาเองหรือนี่ เขาลูกไหนล่ะคงไม่ใช่หมู่บ้านบนหุบเขาเหลยถิงแห่งเป่ยโม่หรอกนะหนิงหงเจาะเค้นถาม แววตาของเลี้ยวหวงใจฉายว่าตื่นแหวนวูบหนึ่งแต่ก็รีบปฏิเสธอย่างรวดเร็วว่าไม่ใช่ข้าเป็นคนแคว้นจีนมาทำการค้าขายที่เจียงเป่ยไม่ได้รู้จักหมู่บ้านบนหุบเขาเหลยถิงที่เจ้าพูดถึงเลยแม้แต่น้อยหนิงหงจอยังคงถามต่อไปได้ยินมาว่าหมู่บ้านบนหุบเขาเหลยถิงล้วนมีแต่พวกอันธพาลเดนตายกับพวกนอกกฎหมายทั้งสิ้นขอแค่ให้เงินไม่ว่าเรื่องอะไรล้วนทำได้หมด ก่อนหน้านี้ พวกที่ลอบ สังหารอ๋องเว่ยแห่งเป่ยถังก็คือพวกเจ้าล่ะสิ วางท่วงท่าให้ดูน่าสงสารส่งเสียงร้องครางออกมาพลางแสดงท่าทางที่คิดว่าดึงดูดสายตาผู้ชายได้มากที่สุดไปด้วย เหล็กดัดหน้าต่างในมือของเขาถูกขว้างออกไปประตูตู้เสื้อผ้าที่อยู่อีกด้านหนึ่งพลันเปิดออกที่แท้ก็คือผู้ชายสองคนที่อุ้มหนิงหงเจาะเข้ามาในห้องพากันล้มออกมาจากในนั้น เมื่อเห็นพวกเขาสีหน้าของเลี้ยวหงจวงก็เปลี่ยนไปทันที นางดิ้นรนด้วยความตื่นตระหนกหนิงหงเจาะนี่เจ้าหมายความว่าอย่างไรกัน เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่หนิงหงเจาหยิบหินออกมาสองก้อนดีดใส่จุดชีพจรของพวกเขาจากนั้นก็หันหลังแล้วลงกลอนปิดประตูสาวเท้าเดินออกไปทันที ในเวลานี้เององครักษ์ที่จับตัวสาวใช้ของเลี้ยวหงจวงกับผู้ชายอีกคนมัดติดกันจนแน่นก็ก้าวเท้าขึ้นมารายงานว่าคุณชายจับทุกคนมาไว้ที่นี่ทั้งหมดแล้วขอรับ ขอรับพวกทหารองครักษ์ตอบรับแล้วเข้าล้อมเรือนส่วนหลังเอาไว้อย่างรวดเร็ว ในเวลานี้สองสีพี่น้องวางกระเบื้องปิดหลังคาลงไปใหม่ได้ยินคำพูดลามกสับดนด้านล่างค่อยๆเอามือที่ยกมาปิดตาวางลงไปอย่างเงียบๆดูไปแล้วเหมือนว่าการนั่งชมละครแบบใกล้เกินไป จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียสินะเจอหลานพูดด้วยความรู้สึกที่ยังสยองไม่หาย นั่นสิอานจือก็หน้าแดงหูแดงเช่นกันพวกนางสองคนยังเป็นแค่เด็กผู้หญิงไฉนเลยจะเคยได้เห็นฉากที่รุนแรงต่อใจขนาดนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากพวกนางไม่มีโอกาสได้แสดงปฏิกิริยา โต้ตอบเลย ใครจะคิดล่ะว่าหนิงหงเจาะจะยังเก็บผู้ชายสองคนนั้นไว้ อันจือถอนหายใจด้วยความโล่งอกมิน่าล่ะน้องสาวถึงได้เอาแต่พูดว่าให้รอก่อนก่อนที่แท้เป็นนางคิดมากจนใจว้าวุ่นไปเองจริงๆกระทั่งเรื่องที่ชายสองคนนั้นไม่ได้ออกจากเรือนนี้ไปนางก็ยังไม่ทันได้สังเกตเห็นด้วยซ้ำ แต่พี่เขยก็หล่อมากจริงๆนะ โดยเฉพาะตอนที่พูดว่าให้ระวังคำพูดนั่นน่ากลัวจนแม่เลี้ยวหงจวงนั่นตกใจจนไม่กล้าพูดอะไรต่อเลยล่ะเจอหลานพาอานจือกลับลงไปในซอยปากก็พูดเจ้ยแจ้ว อย่างมีความสุข เมื่อได้ยินเช่นนั้นใบหน้าของอานจือก็แดงก่ำขึ้นกว่าเดิมพี่เขยอะไรกันเรื่องแต่งงานยังไม่ยังไม่กำหนดเสียหน่อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ